สวัสดีครับผมว่ายสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้ก็มาจัดให้นะครับพี่กับ Ford Ranger นะครับบอกเลยว่าคันนี้นะต้องพูดเลยว่าป้ายแดงจัดโปรเพราะอะไรรู้เปล่าครับไมล์วิ่งแค่ 6,000 กิโลฟังไม่ผิดครับพี่ไมล์ 6,000 กิโลครับ Ford Ranger นี้โคตรสุดนะครับตัวนี้นะต้องขอบอกนะเป็นปี 19-20 นะครับผมนะคุ้มมากจริงๆนะครับคือสวยมากเลยนะต้องขอพูดอย่างนี้ครับยังกับสภาพป้ายแดงพี่นะแต่เงื่อนไขผมโคตรสุดคือตรงนี้ว่า ป้ายแดงราคา 700,000 กว่าบาทวันนี้ผมขายแค่ 400,000 กว่าบาทครับสุดไหม สุดไหม สุดนะครับผมบอกเลยนะใครที่กำลังมองหารถมือสองนะคุ้มนะครับเราไม่ใช่แค่แบรนด์ฟอร์ดนะไม่ว่าจะเป็นนิดนาวาร่านะครับหรือไม่ก็มิตซูไททันผมให้เงื่อนไขเดียวกัน 400,000 กว่าบาทหมดเลยตัวใหม่ๆจะจ่าไปเลยนะครับ ผมที่สุดอยู่แล้วผมรู้นะครับพี่นะอ่ะนะครับเรามาดูสภาพรอบคันหน่อยครับรถก็เหมือนเดิมนะการันตีไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กับใหม่แน่นอนนะถ้ามีเรายินดีซื้อคืนนะครับแถมมีบริการหลังการขายอีก1 ปี 24 ชั่วโมงทั่วประเทศด้วยนะครับก็เหมือนที่บอกเลยรถมีปัญหาเราไปดูแลถึงที่ฟรี 24 ชั่วโมงทั่วประเทศฟรีนะครับยังไม่พอนะผมไปเซ็นถึงที่เสร็จแล้วเอารถไปส่งถึงที่ด้วย ใครที่สนใจเงื่อนไขนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ว่ารถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มมาจัดให้นะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพรอบคันหน่อยนะมีเยอะนะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับโคตรเยอะผมบอกเลยนั่นไงหน้าใหม่ล่าสุดยังมีนะครับให้ดูไปเลยนะครับบอกเลยว่าสุดจริงๆ <coughs> นะครับ ให้ดูครับสภาพ ใหม่กิ๊บ ไม่เคยแบบ ผ่าน มาเลยจริงๆใหม่มากนะครับผม สุดนะครับหมุดเดิมมาร์กเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภายในหน่อยไหม นะครับว่าภายในจะเป็นยังไง อ๋อนะครับเป็นไง หุ้มเบาะหนังมาให้ด้วยนะครับโคตรสวยเลยนะครับเอกสารอยู่ครบเลยนะพี่ให้ดู สุดยอดละ สุดยอดนะผมพูดเลยนะเหมือนที่บอกครับใครสนใจมาจัดนะครับเดี๋ยวไปดูทางนู้นหน่อยให้ดูเลขไมล์หน่อยเหมือนที่บอกนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาผมให้10 สายแรกนะที่เบอร์ 097-939-3944 หรือ add ไลน์เข้าไปที่ @popkk นะครับนะ ให้ดูเลขไมล์ครับ รถผมไม่มีกลับไมล์นะครับถ้ากลับไมล์ยินดีซื้อคืนครับ 6,000 กิโลนะครับมันทิป A หรือเปล่าเนี่ยนะครับไม่ใช่นะครับมันเป็นของมันเลยนะ นี่ครับวิ่งแค่นี้แหละครับพี่รถผมมันวิ่งน้อยทุกคันอยู่แล้วนะครับผมบอกเลย นะครับผมนะอ่ะใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือว่าถ้าเข้ามาที่บริษัทก็บอกว่ามาหาป๊อปอายนะครับแล้วลองพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนเหมือนเดิมครับเลือกคุณภาพเลือกคุ้มค่าเลือก
ป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้ค่ะ
สวัสดีครับ
From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah. Our song is running like a river. Let the current take us there. We've got.